สวัสดีท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมนายณัฐิชัยเพชรคุ้มตำแหน่งพนักงานคลังโปรโมชั่นแผนกคลังสินค้าสำเร็จรูป อายุงาน 10 ปี เจ้าของผลงานรถจัดสินค้าอเนกประสงค์นะครับ ผมก็จะขอพาทุกท่านมารู้จักกับบริษัทซาบีน่าฟาร์อีสท์และกระบวนการทำงาน สภาพปัญหาและการทำ Kaizen ในครั้งนี้ของผมนะครับ เชิญทุกท่านชมวีดิทัศน์พร้อมกันเลยครับผม
และนี่คือบริษัทซาบีน่าฟาร์อีสท์จำกัด โรงงานสาขาพุทธมณฑลสาย 5 เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมภายในโรงงาน และกระบวนการผลิตของเรา ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ บริษัทซาบีน่าฟาร์อีสท์จำกัดประกอบด้วยโรงงานท่าพระ โรงงานจังหวัดชัยนาท โรงงานพุทธมณฑลสาย 5 โรงงานจังหวัดยโสธร และสำนักงานใหญ่ถนนอรุณอมรินทร์ โรงงานพุทธมณฑลสาย 5 เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พ.ศ. 2540 ทุนจดทะเบียน 145 ล้านบาท ขนาดพื้นที่ 16 ไร่ จำนวนพนักงาน 1,000 คน กำลังการผลิต 1,200,000 ตัวต่อปี ประเภทธุรกิจ ผลิตชุดชั้นในสตรี กระบวนการผลิตชุดชั้นใน เริ่มที่แผนกสต็อกวัตถุดิบ ส่งต่อไปยังแผนก QC วัตถุดิบ ไปยังแผนกตัด แผนกเย็บ แผนกบรรจุภัณฑ์ แล้วไปเสร็จสิ้นที่แผนกคลังสินค้าสำเร็จรูป ซึ่งเป็นแผนกที่ผมทำงานอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกระบวนการทำงานของผมในแต่ละวัน ตามผมมาเลยครับ การแพ็คก้นกล่องของผมเนี่ยจะต้องใช้เทป OAP ดูสิครับลำบากยากเย็นแค่ไหน เมื่อแพ็คกล่องเสร็จแล้ว ผมก็ต้องลากเจ้ากล่องเข้าเชลฟ์เพื่อจัดสินค้า โอ้โห พื้นที่วางถุงไม่มีเลย ต้องมาแหวกสินค้าอีก พื้นที่ที่นับสินค้าก็มีแย่จัง ดูสิครับ ผมลืมจนได้ เพราะเจ้ากล่องที่มันหนักแท้ๆ ผมเลยไม่อยากลากมัน เอ้า ขาดจนได้ เฮ้ย ผมเลยต้องเสียเวลาเปลี่ยนกล่องเพื่อนำกล่องออกมาแพ็ค เอาละสิ เทปหมด ทำไงดีล่ะคราวนี้ เดินอย่างเดียวละครับพี่น้อง เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ทำไมพื้นที่ทำงานของเรามันรกขนาดนี้เนี่ย เพราะเจ้าตัวปัญหาในการทำงานนี่เอง อย่างนี้ต้อง Kaizen แล้วล่ะ
จากมูลเหตุดังกล่าวคือความสูญเปล่าที่เกิดขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อการทำงาน ไม่ว่าจะเป็น การเคลื่อนไหวเกินความจำเป็น การรอคอย การขนย้าย และอุบัติเหตุ ด้วยสาเหตุเหล่านี้แหละครับ ผมจึงต้องทำ Kaizen ในครั้งนี้
การแพ็คก้นกล่องของพวกผมเนี่ย จะต้องเสียเวลารอเทป OPP แถมบางครั้งยังหยิบไปทั้งแพ็คซึ่งเกินความจำเป็น ผมก็วางลืมไว้บนเชลฟ์อีกด้วย ก่อนปรับปรุงผมและเพื่อนๆต้องเสียเวลาในการรอคอยการแกะเทป OPP หลังปรับปรุงผมและเพื่อนๆสามารถหยิบใช้งานได้สะดวกขึ้น และยังลดการหยิบเทป OPP เกินความจำเป็นอีกด้วย อ้าวหมดแล้วนี่
พี่ OPP มาแล้ว
โอ้นำมาสต็อกไว้เยอะขนาดนี้เลยเนี่ย ต่อเดือนเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ต้องปรับปรุงแล้วล่ะ
สวัสดีจ้าน้องนัน
จะเอาเทปสีไปทำอะไรอะจ๊ะ
อ๋อจะเอาไปทำบอร์ดหกสอค่ะ
เที่ยงนี้ว่างไหมไปกินข้าวพี่ไหมจ๊ะ
บ้าเหรอพี่อ้วน จะไปที่ไหนดีล่ะ
เอ๊ะ ใกล้จะหมดแล้วนี่ สีเขียวจำนวนเทป OPP ยังเต็มอยู่ สีเหลืองตรวจสอบจำนวนเทป OPP ในการเติม สีแดงควรเติมเทป OPP ควรจะเติมได้แล้วล่ะ ผลจากการปรับปรุงครั้งที่ 2 ผมได้ศึกษาจำนวนการใช้ต่อวัน จึงนำหลัก Visual Control มาใช้กำหนดระยะเวลาการเติมเต็ม ผลที่ได้คือลดเวลาในการรอคอยเบิกเทป OPP จากสต็อกอุปกรณ์ 20 นาที เป็นไม่ต้องรอคอยอีกต่อไป จากนั้นยังได้ลดมูลค่าการสต็อกเทป OPP จาก 1,159,200 เหลือ 753,480 ลดลง 405,720 บาทต่อปี จากความคิดของผมจึงทำให้บริษัทลดต้นทุนได้หลายแสนบาทเลยทีเดียวครับ ในการแพ็คปิดปากกล่องเนี่ย เมื่อเทป OPP หมด ผมก็ต้องเดินเดินเดินไปที่อุปกรณ์ส่วนกลาง ซึ่งเสียเวลาเป็นอย่างยิ่ง หลังการปรับปรุงผมก็ได้แนวคิดจากกล่องเครื่องมือช่าง ซึ่งสามารถพกพาไปที่ไหนๆก็ได้ ผลที่ได้จากการปรับปรุงครั้งที่ 3 จากการประดิษฐ์โรลเลอร์ OPP แบบพกพา ผลที่ได้คือสามารถลดเวลาในการเดินหยิบเทป OPP จากพื้นที่อุปกรณ์ส่วนกลาง จาก 4 นาทีลดลงเหลือ 1 นาที ระยะทางในการเดินหยิบ 24 เมตรเหลือ 2 เมตร ลดไปได้ 22 เมตรเลยทีเดียว เมื่อผมมีอุปกรณ์แบบพกพาแล้ว แกน OPP ที่ผมและเพื่อนๆใช้ ก็วางเกะกะพื้นที่การทำงาน จากการปรับปรุงครั้งที่ 4 ผมสามารถลดเวลาในการจัดเก็บเทป OPP ที่ใช้หมดแล้ว ก่อนการปรับปรุงผมได้ใช้เวลาถึง 5 นาที ต่อการเก็บ 1 ครั้ง แต่เมื่อปรับปรุงแล้วผมใช้เวลาเพียงแค่ 1 นาทีกว่าเองครับ เมื่อผมลากกล่องเข้าไปจัดสินค้า พอถุงหมด ผมก็ต้องเดินออกมาหยิบถุงที่อุปกรณ์ส่วนกลางอีก เฮ้ย ผมเริ่มเมื่อยแล้วนะเนี่ย ดูสิครับ ดูพื้นที่วางถุงของผม ทำให้เกิดงานที่ไม่เพิ่มมูลค่าอีกแล้ว หลังปรับปรุงผมได้คิดทำกล่องน็อกดาวน์สำหรับใส่ถุงขึ้นมา มันสามารถถอดเคลื่อนย้ายไปจุดไหนก็ได้ ผลลัพธ์ที่ได้หลังจากการปรับปรุงครั้งที่ 5 ลดเวลาการเดินหยิบถุงจากพื้นที่อุปกรณ์ส่วนกลางจากเดิม 3 นาที เหลือ 1 นาที ระยะทางในการเดินหยิบถุงจาก 24 เมตร เหลือ 6 เมตร ลดการเกิดอุบัติเหตุจากการเหยียบถุงถึง 100% อีกทั้งยังขจัดความสูญเปล่าที่เกิดจากงานที่ไม่เพิ่มมูลค่าออกไป ในระหว่างการทำงานนะครับ ผมคิดว่าทำไมผมยังต้องเดินหยิบถุงอยู่อีก ผมยังต้องเดินหิ้วโรลเลอร์ OPP แบบพกพาอยู่อีก และพื้นที่ที่จะนับสินค้าก็ไม่มี แถมผมยังต้องลากกล่องที่หนักๆอีก ด้วยสาเหตุนี้ผมจึงคิดปรับปรุงต่อ เห็นไหมครับทุกท่าน หลังจากผมทำการปรับปรุงแล้วเนี่ย เพื่อนๆผมก็ทำงานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โอ้โห แถมผมยังได้พื้นที่ในการทำงานเพิ่มขึ้นอีกด้วย ความสูญเปล่าต่างๆก็หายไป อย่างเช่น การเดิน อุบัติเหตุ การเคลื่อนไหวเกินความจำเป็น และนี่คือ Kaizen ของผมครับ ผลที่ได้จากการปรับปรุงครั้งที่ 6 ลดของเสียจากการลากกล่อง 5% เหลือ 0% ความผิดพลาดในการลืมหยิบสินค้า 10% เหลือ 0% งานที่ไม่เพิ่มมูลค่าจาก 50 นาทีต่อวัน หลังการปรับปรุงเหลือเพียง 10 นาทีเท่านั้น ผลที่ได้จากการปรับปรุงครั้งที่ 7 ลดเวลาการเดินหยิบถุงจาก 1 นาทีลดลงเหลือ 0.16 นาที ระยะทางในการเดินหยิบถุงจาก 6 เมตร หลังปรับปรุงก็ไม่ต้องเดินหยิบถุงอีกต่อไป เวลาที่สูญเสียจากการเดินหยิบเทป OPP แบบพกพา จาก 1 นาทีเหลือ 0.15 นาที อีกทั้งลดระยะทางในการเดินหยิบเทป OPP แบบพกพา จาก 2 เมตร เหลือ 0.3 เมตร ผลลัพธ์ที่ได้หลังจากการนำมาใช้งาน Productivity การจัดสินค้าเฉลี่ยต่อวันต่อคลัง 25,000 ชิ้น เพิ่มเป็น 50,000 ชิ้นต่อวัน Quality ความผิดพลาดในการลืมหยิบสินค้า 10% ลดลงเหลือ 0% Cost ลดต้นทุนในการสต็อกเทป OPP 405,720 บาทต่อปี Delivery ล่อเวลาในการจัดสินค้า 1 ใบออเดอร์ ใช้เวลา 80 นาที ลดลงเหลือ 48 นาทีต่อ 1 ใบออเดอร์ Safety ลดการเกิดอุบัติเหตุจากการลื่นล้มจากการปฏิบัติงาน Morale พนักงานมีขวัญกำลังใจจากการทำงานที่ง่ายขึ้น Environment รักษาสภาพแวดล้อมโดยการนำกล่องที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่
ครับและแนวทางในการปรับปรุงต่อของผมเนื่องจากชั้นวางสินค้ามีความสูง พนักงานจะต้องเดินไปหยิบบันไดเพื่อปีนหยิบสินค้าหรือไม่ก็ปีนชั้นวางสินค้าเพื่อหยิบสินค้าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ดังนั้นผมจึงคิดที่จะทำบันไดขึ้นมา อันนี้คือทำมาเป็นโมเดลให้อาจารย์ได้ดูก่อนนะครับ เราก็สามารถจะปีนหยิบสินค้าได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องนำบันไดไปลากบันไดมา ก็สามารถจะติดไปรถจัดสินค้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนทุกอย่างที่ใช้ในงานของผมก็กลายไปอยู่ที่รถจัดสินค้าหมดทุกอย่าง เราก็ไม่ต้องใช้เวลาที่สูญเปล่าไปนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอ Kaizen ที่เท่านี้ ก็ขอขอบคุณท่านผู้บริหารและก็พนักงานทุกคนนะครับ ที่ให้โอกาสผมในทำการทำ Kaizen ในครั้งนี้ เดี๋ยวถ้า